นุนนะครับใช้ปุ๋ยอินโนฟาร์มเขาบอกหอมหวานอร่อยเขาบอกเมื่อกี้ว่า
นี่แต่มาเก็บนะเก็บเม็ดหลางเม็ดนี่ไปต้ม
ให้ไปแล้วถ้ากินแล้วติดใจเดี๋ยวต้องมาเอาใหม่
ให้เอาปุ๋ยมาแล้ว
<laughs> นะครับ
เอาปุ๋ยมาแล้ว
นี่ก็เดี๋ยวลูกนี้เก็บนะครับก็ให้นะครับก็ต้องขอบคุณเจ้าของสวน นะครับ เจ้าของแปลงนะครับ วันนี้ต้อนรับอย่างดีเลย นะครับต้อนรับอย่างดีเลยนะครับ วันนี้
สับปะรดแห้งหนาไม่ถึงแน่เลย
นะครับแล้วก็
ไม่
ขอบพระคุณอย่างสูง
มันเป็นไอ้เนี่ย
นะครับ ผลไม้รากไม้เต็มเลย
ที่แห้ง
นะครับแปลงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ หลายหลายหลายอย่างด้วยกันนะครับ กาแฟ นะครับ มีกาแฟสวยๆนะครับ ที่เก็บมาฝากท่าน นะครับเอามาท่านได้ชมเห็นไหม ลูกใหญ่ลูกโตเห็นไหมโอ้สวย
ใหญ่โตมาก
นะครับ แต่ละลูกแต่ละลูก นะครับอ่ะ ตรงนี้ก็กาแฟ อันนี้ซูมให้ดูเลยนะครับโอ้โหแต่ละต้นเห็นไหม เยอะมากเลยนะครับ กาแฟ นะครับโอ้โหนี้เยอะจริง ๆ นะครับเนี่ยกาแฟนะครับ อายุสี่ปีนะครับแปลงนี้ นะครับ ลูกโตลูกดกลูกสวย มากๆเลยนะครับกาแฟใช้ตั้งแต่เริ่มรองก้นหลุมแล้วนะครับแปลงนี้ นะครับใช้ผลิตภัณฑ์อินโนฟาร์มมาตลอดไม่ได้ใช้
เนี่ยมะเขือจานนะนอนลองละเม็ด
ผลิตภัณฑ์อื่นเลย นะครับนะเห็นไหม นะครับ
พึ่ง
ดอกสวยมากๆเลยก็ฝากท่านด้วย
น่าลูกไป
นะครับร่วมกันใช้ผลิตภัณฑ์ปลอด
เนี่ยต้องไปตัดถอนแล้วแต่ว่า
สาร เคมีนะครับ ดูกาแฟแต่ละแปลงแต่ละต้น
เนี่ยเหลือตัวที่บ้านนี่แหละ
นะครับเห็นไหม
นี่แหละนี่แหละ
กาแฟโรบัสต้านะครับ
แข็งแรงนะแบบนี้
นี่แปลงนี้ก็เก็บมาฝากท่านผู้ชม
เอาห้าตอนหนึ่ง
นะครับ วันนี้ทีมงานภูตะวันก็มาเยี่ยมเยียน นะครับ พี่น้องเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์อินโนฟาร์มนะครับ ปุ๋ยภูตะวันปุ๋ยอินโนฟาร์ม นะครับ แต่ละต้น สวยมากนะครับ ดูนะครับโอ้โหลูกใหญ่มากเลยนะครับ ตอนนี้นี่ยังเหลือเวลาหลายเดือนนะครับกว่าจะเก็บไปไหม นะครับ กาแฟ นะครับ นี่ประมาณเดือนธันวาคมนะครับ จะเก็บ กาแฟ นะครับ แต่ว่าเห็นไหมเยอะมาก นะครับ นี่กาแฟโรบัสต้าชุมพร ป้าแซะชุมพรนะครับ วันนี้ทีมงานภูตะวันก็ได้เข้ามาที่นี่นะครับ ก็ต้องขอบคุณ นะครับ เจ้าของแปลง นะครับ ที่ใช้ปุ๋ยอินโนฟาร์มใช้ปุ๋ยภูตะวันมาตลอดนะครับสี่ปีเต็ม นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่องปุ๋ยภูตะวันพรีเมียม
เอาเป็นเหมือนว่า
นะครับ